ทำไมนะคะเราจึงกินสมุนไพรเพื่อดูแลหรือรักษาโรคนะคะเพราะว่ามนุษย์เราอะค่ะกินอาหารหลากหลายไม่เลือกเลือกบ้างไม่เลือกบ้างถึงเลือกก็มีการปนเปื้อน นะคะทีนี้พอเรากินอาหารไปเยอะๆคุณฟังนะวันนี้คุณกินน้ำอัดลมคุณไม่รู้สึกอะไรหรอกคุณรู้สึกแซ่บซาอร่อยมีแรงมันไม่ส่งผลตอนนี้ค่ะแต่มันจะส่งผล ในตอนที่เรามีอายุเยอะธาตุเริ่มเสื่อมร่างกายเริ่มแก่อายุเริ่มเยอะเข้าใจนะคะมันไม่ออกตอนนี้เพราะอะไรเพราะเรามีธาตุที่แข็งแรงเพราะเราออกกำลังกายทำงานเยอะร่างกายได้ขยับขยับขยี้ขยื่นอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณมันทำให้ ร่างกายของคุณมันเกิดภูมิพอคุณกินอะไรเข้าไปมันระบบมันย่อยมันโอเคมันยังดีอยู่มันก็ย่อยหมดมันก็ทำให้คุณไม่ได้เกิดอะไรมากมันอาจจะไม่ระคายกระเพาะอะไรคุณเลยแต่เมื่อวันใดวันหนึ่งนะคะที่ร่างกายคุณนะคะสมดุลมันเปลี่ยนไปด้วยอายุธาตุมันเยอะด้วยอายุของร่างกายมันเยอะความแก่ชรามาเยือนนั่นแหละค่ะคุณเตรียมนับนิ้วเลยมีกี่นิ้วคะความดันเบาหวานไขมันภูมิแพ้นอนไม่หลับคิดไม่ออก โออะไรมันจะมาสารพัดเลยมันจะมาหมดเลยค่ะเพราะสิ่งที่เรากินเข้าไปมันซึมเข้าไปนะคะฟังดูนะ พวกต่างๆเหล่านี้ค่ะจริงๆแล้วทางการแพทย์หรือทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าพวกพิษที่มันหลงเหลืออย่างเช่นเรากินน้ำอัดลมมันก็จะมีเหลือสีดำเอาไว้หรือเหลือตัวที่มันกรองไตมันกรองมีของสีดำมีอะไรประมาณนี้สีดำสีแดงสีโอ้ยกินไปฉุดฉาดอร่อยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันจะสะสมจนเกิดเป็นพิษแล้วมันสะสมได้ยังไงคะมันสะสมในชั้นไขมัน ทีนี้มันไม่เกิดผลไม่เกิดฤทธิ์ไม่กัดเราไม่ทำอะไรเราหรอกค่ะเพราะไขมันเรายังแข็งแรงดีนะคะเรายังสะสมมันได้อีกเรายังสามารถสะสมไขมันได้อีกเยอะเลยนะคะเพราะอายุเราแค่เบอร์นี้อยู่นะคะเราจะสะสมไปได้อีกเยอะหลายโลนะคะทีนี้ค่ะฟังนะคะ ทำไมเราถึงต้องกินสมุนไพร คุณทำไมคนโบราณถึงกินสมุนไพร ทำไมรู้โอ้โหยุคปู่ย่าตายายทวดถึงต้มน้ำสมุนไพรกินถึงกินน้ำต้มผัก คุณมาฟังค่ะ ขนาดคนสมัยก่อนไม่มีสารพิษเหมือนเรานะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดเราจึงบอกว่าลูกหลานเอ้ยนะคะดูแลสุขภาพเอาพิษออกจากร่างกายบ้างไม่ใช่ยัดเข้าไปกินเข้าไปไปเอาพิษที่มีในร่างกายออกบ้างนะคะนี่แหละค่ะจึงเกิดให้เราทำไมต้องกินสมุนไพรเพราะสมุนไพรฟังนะคะเขาสามารถมีฤทธิ์เข้าไปแทรกไปซึมในไขมันของคุณได้ คุณจะกินอะไรคะที่มันแทรกซึมเข้าไขมันได้ยากค่ะ ไขมันอะไรก็ซึมมันไม่ได้นะคะคุณไปดูนะน้ำเคยไปซึมในน้ำมันได้ไหมไปดู กำลังกระตั้งกระทะร้อนๆกับน้ำมันเอาน้ำไปใส่สิมันได้จ้วกคืนเรามานะคะมันจะมาพุ่งยังกับโอ้โหคุณนั่นแหละน้ำมันมันกำลังจะบอกว่าอะไรอะไรก็ทำร้ายมันไม่ได้นอกจากผู้รู้เข้าใจหรือยังฟังนะคะคุณ ทำไมนะคะทำไมเราถึงจะต้องกินสมุนไพรเพื่อที่จะไปขับพิษคะเพราะว่าพิษที่มันเกิดจากสิ่งที่เรากินเข้าไปสูดเข้าไปหายใจเข้าไปดมเข้าไปหรือว่าอะไรเข้าไปก็ตามหรือได้รับเชื้ออะไรเข้าไปก็ตามมันไปฝังอยู่ในชั้นไขมันของเรานะคะสิ่งที่จะเอาออกได้คือพวกสมุนไพรค่ะนะคะที่มันแทรกมันซึมมันเซาะนะคะโอ้ยดูหน้าเราโหดมากเลยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ ช่วงการทำงานของสมุนไพรที่เรากินเข้าไปนะคะคุณจะบอกแบบนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณนะคะมีธาตุบกพร่องทางด้านไหนนะคะด้านนั้นก็จะรู้สึกเหมือนปวดขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นเยอะขึ้นประมาณ 1-2 สัปดาห์สมมตินะคะคุณมีธาตุพร่องในเรื่องของ สมมตินะยกตัวอย่างนะเกี่ยวกับเลือดนะน้ำเลือดน้ำเหลืองที่ไปเลี้ยงสมองไม่ดีน้ำเลือดเสียตัวเหลืองตาเหลืองหรืออะไรก็ตามสมมุติว่าคุณมีโรคต่างๆเหล่านี้ค่ะแสดงว่าคุณต้องรู้แล้วนะว่าคุณมีความพร่องในดินน้ำลมหรือไฟทีนี้เวลาคุณกินสมุนไพรเข้าไปคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะกินไปแรกๆ 2-3 วันแรกอาจจะยังไม่เกิดอะไรอาจจะทำให้แค่ท้องผูกหรืออาจจะทำให้แค่แบบเอ้ยแบบรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยอันนั้นยังนะคะยังเขายังไม่ได้ทำงานแต่ถ้าธาตุคุณพร่องเยอะๆนะนั่นแหละค่ะคุณเขาจะไปกระทุ้งให้คุณรู้สึกเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นคุณปวดหัวอาการปวดหัวเกิดจากเลือดไปเลี้ยงไม่ทันหรือเกิดจากการทำงานของสมองของคุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับน้ำเลือดน้ำเหลืองอาจจะเป็นเกี่ยวกับภาวะความเครียดภาวะของความเครียดเกิดจากเส้นเลือดนะคะมันจะตีบมันจะตันมันจะอะไรแบบนี้ค่ะมันจะมีการหดตัวบีบตัวอะไรแบบนี้ พอคุณกินเข้าไปแน่นอนค่ะสมุนไพรมันจะซึมเข้าไปนะคะมันจะซึมเข้าไปค่ะตึ๊ดๆชึ่งพอมันไปเจอคุณพร่องตรงไหนเฮ้ยมันจะเซาะเลยค่ะ